สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นวิธีการเล่นรถบังคับนะครับ การเปิดใช้งานครั้งแรกสำหรับลูกค้าที่ได้ รับรถไปแล้วนะครับ ที่การเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ ในตัวรถด้านหลังนะครับ มันก็จะมี ปลั๊ก ดีนอยู่1ตัวนะครับ ในรถที่ผมประกอบไปเนี่ยผมก็จะเดินปลั๊กออกจากตัวรถไป1ตัวนะครับ แล้วก็ แบตที่ใช้นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ขนาดประมาณ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก้อนไซส์นี้ นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็เอา แบตเตอรี่เสียบเข้าไปที่ปลั๊กได้เลย เสียบไม่เข้า โอเค เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จปั๊บ เราก็ เอาแบตใส่เข้าไปในตัวรถ นะครับ วางเข้าไป ก็จะวางลงไปอย่างนี้นะครับ วางลงไปได้พอดี ปิดฝาได้ นะครับ โอเค ทีนี้ใส่แบตเสร็จแล้ว มาดูที่รีโมทนะครับ ตัวรีโมทคอนโทรล นะครับ ดูตรงนี้ มันจะมี stick 2ตัวนี้นะครับ ใช้ในการ control boom arm บุ้งกีสวิง นะครับ จะใช้2ตัวนี้นะครับ ส่วนอีก2ตัวนี้เป็น stick ที่ผมใส่เพิ่มเข้ามาใช้ในการ control ตัว track นะครับ การเดิน track โอเค แล้วก็จะมีสวิตช์ข้างบนอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจมัน นะครับ volume ตัวนี้ด้านบนซ้ายมือเราจะใช้ในการ control ปั๊มนะครับ เราจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อเร่งปั๊ม แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อปิดปั๊มนะครับ ส่วน volume ด้านบนขวามือตัวนี้เราจะใช้ในการ trim track ตัวเดินด้านขวามือนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถหมุนได้นะครับ volume ตัวนี้เราจะ trim track ด้านซ้ายนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เปิดรีโมทนะครับ เปิดรีโมท ถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่า switch error นั่นหมายความว่าสวิตช์ทุกตัวเนี่ยไม่ได้ดันขึ้นไปข้างบน ถ้ามีสวิตช์ตัวใดตัวหนึ่ง หรือมีอะไรที่มันดันลงมาอยู่นะครับ เวลาเปิดปั๊บ มันจะขึ้นว่า switch error นะครับ แล้วก็จะลองเตือนตืดตืดนะครับ ให้เราดันสวิตช์ขึ้นข้างบนให้หมดนะครับ มีตัวไหนดันขึ้นไป โอเค มันก็จะเข้ามาสู่หน้าจอหลักนะครับ เปิดที่รีโมทเสร็จปั๊บ เปิดที่ตัวรถ ที่ตัวรถก็จะมีสวิตช์ อยู่ใต้ท้องตรงนี้นะครับ ด้านหลัง ก็เปิด พอเปิดเสร็จปั๊บมันก็จะมีเสียงสัญญาณปั๊มดังตืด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 นะครับ ก็จะบอกจำนวนแบตแล้วก็พร้อมทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณี เราเปิดรีโมท เสร็จปั๊บแล้วเปิดที่ตัวรถ แล้วมันไม่มีเสียงสัญญาณอย่างนี้นะครับ มันดังตืดตืด3ทีนะครับ แสดงว่า ตัว ตอนนี้ speed เข้าโปรแกรมแล้ว แสดงว่าตัว volume ปั๊มของเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นในตำแหน่งต่ำสุดนะครับ ก็ให้เราทำการปิดที่ตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ volume มาอีกทางนึง นะครับให้สุด แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ใหม่นะครับ โอเคใช้ได้ครับ พร้อมใช้งานแล้ว นี่ดูที่ตัวรีโมทนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องนิดนึง เมื่อกี้โดนมือ โอเค นะครับที่ตัวรีโมทนะครับ รถไฮดรอลิกที่ผมประกอบไปเนี่ยก็จะเป็นระบบวาล์ว4ช่องนะครับไอตัววาล์ว4ช่องเนี่ยมันก็ เป็น option ให้ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเลือกใช้3ช่องหรือ4ช่องนะครับผมก็จะเซตโมเดลไปทั้ง2แบบก็คือแบบที่ใช้วาล์ว3ช่องกับใช้วาล์ว4ช่องนะครับตอนนี้ อยู่ใน โหมด1นะครับโหมด1จะเป็น mix mode นะครับ โหมด1ชื่อของมันก็คือ cat mix นะครับแสดงว่าตอนนี้เรากำลังใช้วาล์ว3ช่องนะครับ ในโหมด1เนี่ยก็จะเป็น วาล์ว3ช่องแล้วก็เป็นระบบ mix นะครับ การใช้งานในระบบ mix นะครับ เอาด้านไหนดีด้านนี้ โอเค วิธีการเริ่มต้นเล่นนะครับเราก็ หมุน volume ที่คุมปั๊มไฮดรอลิก เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนที่เราเปิดรีโมทขึ้นมาเปิดตัวรถเสร็จปั๊บนะครับให้เราสังเกตตัว track ทั้งสองฝั่งก่อนนะครับว่า มันมีการเดินเองหรือเปล่านะครับถ้ามันเดินเองแสดงว่าไอ้ volume 2ตัวเนี้ยนะครับมันถูกขยับนะครับเมื่อกี้เรามีการหมุนเล่นนะครับมันก็จะขยับนั้นเราใช้ volume อันนี้เป็น track ด้านซ้ายที่มันเดินอยู่นะครับ เราก็เอา volume ปรับไปเรื่อยๆ จน track มันหยุดเดินนะครับจน track มันนิ่งโอเคได้ละ เราก็จะสามารถใช้ตัวเดินทั้งสองฝั่ง นะครับได้อย่างปกติ โอเค ตัวเดิน trim ตัวเดินเรียบร้อย นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเปิดมาแล้ว เอวสวิงนะครับ มันมีการหมุนเองนะครับ ก็ให้เราใช้ ปุ่ม trim บริเวณนี้นะครับ trim ตัวเอว ให้มันนิ่ง นะครับ พร้อมใช้งานละ เปิด volume ปั๊ม เปิดขึ้นมานิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเปิดให้ปั๊มหมุนก็ได้นะครับ แค่เปิดขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ลองโยก stick ดูนะครับ ดูว่าปั๊มเริ่มทำงานหรือยังนะครับ ตอนนี้ปั๊มเริ่มทำงานแล้ว ถ้าเราเปิดน้อยนะครับ มันก็จะทำงานน้อย นะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานแค่นิดเดียวเองครับ เรื่องกำลังไม่ต้องห่วงครับ แรงเหลือเฟือ ถ้าอยากได้เร็วกว่านี้นะครับ ให้เรา หมุนวอลลุ่มตัวนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ บุ้งกี บุ้งกีเข้า บุ้งกีออกนะครับ ยกบูม บูมลง arm ออก arm เข้านะครับ ตัว stick ตัวนี้นะครับ สามารถ control ช้าเร็วได้นะครับ ไปช้าๆ หรือจะไปเร็วนะครับ ได้หมด นะครับ เวลาเราเล่นเราก็สามารถโยกพร้อมกันได้เลยนะครับ นะครับ ทีนี้ก็เสร็จละ ลูกค้าก็เล่นได้ตามใจเลยนะครับ อันนี้เรากำลังอยู่ใน Mix Mode นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกโหมดหนึ่ง นะครับ ก็คือโหมดของ วาล์ว4ช่องนะครับ วิธีการเข้าไปใช้โหมดของวาล์ว4ช่องนะครับ ให้เรากดปุ่มเมนูค้างไว้ นะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าจอเมนู แล้วก็ cursor มันจะอยู่ที่ System นะครับ เราสามารถเลื่อน cursor ตัวนี้นะครับ โดยการกดปุ่ม Up หรือ Down นะครับ แถบสีดำมันจะเลื่อนไป ให้อยู่ที่ รูปรีโมทนี่นะครับ ก็คือ System กดปุ่มเมนูยืนยันเพื่อเข้าไปใน System นะครับ cursor มันจะอยู่ที่อันแรกนะครับ มันจะอยู่ที่โหมด Select นะครับ ให้เรากดปุ่มเมนูเข้าไป นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อไว้ มันก็จะมี Cat Mix กับ Cat 4 ช่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม down ลงมา อยู่ที่ Cat 4 ช่องนะครับ แล้วก็กดปุ่มเมนูยืนยัน นะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับ เปลี่ยนโหมดใหม่ละ เข้ามาในโหมดนี้ ตอนนี้นะครับพอเข้ามาในโหมดนี้ปั๊บ ค่าที่เราทิมทุกอย่างเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการทิมตัวนี้เอวมันหมุน ครับเราก็ทำการทิมเอว ให้มันนิ่งนะครับ โอเคพร้อมเล่นละ ในโหมดของวาล์ว4ช่องนะครับ ตัวปั๊มเนี่ยมันจะเปิดทำงานตลอดนะครับ ให้เปิดปั๊มไว้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ เล่นได้เลย เสียงปั๊มนิ่มมากนะครับตัวนี้ นี้ในระหว่างการเล่นนะครับอาจจะมี การทิมบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ แล้วแต่ว่ารถมันเป็นยังไงมีอาการแบบไหนนะครับ ทีนี้ในโหมดของการทำงาน4ช่องมันจะมีสวิตช์อีกหนึ่งตัวที่เข้ามาใช้งานร่วมกันก็คือสวิตช์ตัวนี้ นะครับสวิตช์ตัวนี้จะต้องอยู่ในตำแหน่งดันไปข้างหน้าเสมอนะครับถ้าเกิดเราดันกลับมา เสียงปั๊มมันจะ drop ลงไปนั่นหมายความว่า เป็นการปิดวาล์วช่อง4นะครับ ถ้าเราปิดวาล์วช่อง4เนี่ยมันจะมีผลทำให้ ตัวปั๊มเกิดความร้อนสูงนะครับแล้วก็มีอาการกินแบตนะครับกินกระแสเยอะตัวปั๊มทำงานตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการสึกหรอของปั๊มมันก็จะมีอัตราการสึกหรอที่สูงขึ้น ทีนี้แล้วเราจะใส่มาไว้ทำไมนะครับจริงๆก็ไม่ได้อยากใส่แล้วครับ แต่ว่าเพลินมันต้องใช้ channel นี้เข้ามาช่วย ทีนี้ในการ เช็คตัวรถก่อนเล่นนะครับ พอเราเปิดปั๊มเสร็จปั๊บนะครับสำหรับตัวระบบวาล์ว4ช่องนะครับให้เราดันสวิตช์ตัวนี้ มาหาตัวนะครับดันสวิตช์ตัวนี้นะ เข้ามาหาตัว แล้วก็ดูที่ตัว arm ตัวบุ้งกีตัวบูมนะครับ ว่ามันมีการไหลหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าตัวไหนมันไหลก็ให้เรา trim นะครับ ถ้าโยกไปแล้วปล่อย stick แล้วมันไม่หยุดนะครับ ก็ให้เราทำการ trim ช่องนั้นก่อนนะครับก่อนที่จะเล่น แต่ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ trim กันบ่อยครับนอกจากว่า สัญญาณมันอาจจะมีการ drift บ้างเล็กน้อยนะครับ โอเคพอเราเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็ดันสวิตช์ตัวนี้ ลงไปที่เดิมนะครับเสียงปั๊มมันจะเร่งขึ้นมานะครับ เร่งขึ้นมาเพราะว่าตัวโหลด มันลดลงนะครับ โอเคพร้อมเล่นครับ Enjoy ครับ ขอบคุณครับ